ศรรามแฉอีก ทองของน้องวีจิที่มอสซื้อให้ ถูกขายหมดเกลี้ยง ประกาศหย่ากันอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วสำหรับคู่ของหนุ่มศรรามเทพิทักษ์และภรรยาสาวติ๊กกนิษฐริน โดยเมื่อวานนี้ทางด้านของหนุ่มได้ออกมาโพสต์ภาพใบหย่าพร้อมข้อความว่า เนื่องจากในระยะ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมา มีบุคคลมาตามหาคุณติ๊กที่บ้าน และโทรศัพท์มาหาผมหลายครั้ง ซึ่งผมเองก็ทำงานเกือบทุกวัน จึงขอความกรุณาผู้ใดก็ตามที่ได้ทำสัญญาหรือธุรกรรมทางด้านการเงิน หรือด้านต่างๆกับคุณติ๊กกนิษฐริน พัชรภักดีโชติช่วยติดต่อกับคุณติ๊กโดยตรงและไม่ต้องมาที่บ้านผมกับลูก เพราะผมกับลูกไม่ทราบเรื่องใดๆทั้งสิ้น โดยล่าสุดหนุ่มมอส ปฏิทาน เพื่อนคนสนิทของศรราม ได้เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของเพื่อนว่า เดี๋ยวส่งสองสาวไปเลี้ยงวีจิ หลังจากนั้นหนุ่มศรรามได้เข้ามาตอบว่า ทองของขวัญวันเกิดวีจิหมดไปแล้ว แต่เดชะบุญ พี่ปรีชาที่ดูแลบ้าน ซื้อล็อกเก็ตทองที่มีรูปวีจิที่ให้คืนมา จะรักษาอย่างดีเพื่อวันหนึ่งจะให้วีจิและบอกว่าลุงมอส ให้หนูเป็นของขวัญวันเกิดนะลูก ขอบพระคุณมากนะครับเพื่อนรัก